ล่าสุดสภาเดือดประยุทธ์ก้าวไกลซัดกันนัวบอกให้ระวังตัว ลุกประท้วงประธานวุ่น เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่รัฐสภาผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ลุกชี้แจงประเด็นต่างๆ โดยทิ้งท้ายว่า หลายคนพูดเก่งผมยอมรับ แต่อย่ามากล่าวหาว่าผมใช้กฎหมายกับผู้เห็นต่าง กฎหมายอยู่เฉยๆ ผมก็นั่งอยู่เฉยๆ ใครทำผิดก็ต้องถูกลงโทษ ผมสั่งเขาได้หรือถ้าสั่งได้คงไม่เป็นแบบนี้ แต่ผมไม่ได้สั่ง ระวังตัวบ้างก็แล้วกัน กฎหมายมีผลบังคับใช้กับทุกคนแม้กระทั่งผมก็ยอมรับกฎหมาย วันก่อนเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยกลับไปย้อนดู ความต้องการของประชาชนไม่มีวันสิ้นสุดผมเข้าใจ แต่อย่าลืมว่าความต้องการของท่านมีอะไร ได้รับการตอบสนองไปแล้วบ้าง พูดอย่างเดียวไม่ได้ ท่านต้องหาวิธีไม่ใช่การท้าทาย ต่อมานางอมรัตน์ โชควินิตกุล สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจึงลุกขึ้นประท้วงว่าที่นายกบอกว่าให้ระวังตัวนั้นจะต้องระวังตัวเรื่องอะไรบ้าง เพราะดิฉันจะได้เตรียมตัว ทำให้นายกลุกขึ้นตอบโต้ทันควันว่าจะพูดอย่างไม่เข้าใจแบบนี้ไม่ได้ ที่ตนบอกให้ระวังตัวคือระวังตัวในเรื่องของ ข้อกฎหมายที่อาจจะทำผิดได้ตนก็ระวังของตน ท่านก็ต้องระวังของท่าน ความหมายของตนคือแค่นี้ ไม่ได้ไปขู่อะไรท่านเข้าใจไหม ถ้าท่านไม่ได้ทำผิดจะกลัวอะไร เมื่อนายกพูดจบก็เดินออกไปจากที่นั่งทันที ด้านนางอมรัตน์ตอบสวนว่าหากมีคนข้างบ้านมาพูดกับดิฉันว่าให้ระวังตัวเอาไว้ ดิฉันก็ตีความได้ว่าเป็นการข่มขู่ ทำให้นายสุประชัยโพสุ รองประธานสภาคนที่2ทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมเบรกว่ามันจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่ ทำให้นางอมรัตน์สวนกลับว่า อ๋อดิฉันเข้าใจผิดใช่ไหมคะ งั้นท่านนายกก็ระวังตัวไว้ด้วยก็แล้วกัน นายสุประชัยจึงตอบโต้ว่า อ๋องั้นก็แปลว่าต่างฝ่ายต่างบอกให้ระวังตัวก็ถือว่าจบแล้วนะ ขณะที่นายณัฐวุฒิบัวประทุมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลลุกขึ้นประท้วงประธานที่ประชุมว่าขอให้ประธานควบคุมการประชุมให้เป็นไปได้ด้วยดี นายกพูดพาดพิงและหันมาทางพวกตนหลายครั้ง พวกผมก็คนธรรมดาโดนขู่มากๆก็อาจจะตกใจ ขอให้ประธานควบคุมการพูดของนายกด้วย ทำให้นายสุประชัยชี้แจงว่าผมฟังอยู่ นายกพูดถึงให้ระมัดระวัง ใครก็ตามที่ทำผิดกฎหมาย ผมไม่ได้ปกป้องนายก แต่ไม่อยากให้เข้าใจผิดซึ่งกันและกัน จากนั้นนายวิรัชรัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาลลุกขึ้นเตือนสมาชิกว่าวันนี้อภิปรายเป็นวันที่3แล้ว อะไรเล็กๆน้อยๆก็ไม่อยากให้ผิดใจกัน ขณะนี้เวลาในส่วนของครม.และพรรคร่วมรัฐบาลเหลืออีก1ชั่วโมง50นาที หักที่นายกได้อภิปรายไปแล้วด้วย ขณะที่ฝ่ายค้านเหลือเวลา 1 ชั่วโมง 17 นาที ยังไม่ได้หักที่มีการประท้วง ต่อมานายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ลุกขึ้นประท้วงการทำหน้าที่ของประธานที่ประชุมว่า ประธานปล่อยให้นายกจิ้มไมค์แล้วพูดเลย เราจะประชุมกันแบบนี้หรือ ต่อไปนี้ใครก็ตามอยากพูดอะไรก็กดไมค์แล้วพูดเลยแบบนี้ โดยที่ประธานไม่ตำหนิ กติกาแบบใด พวกเราต้องเคารพ แต่อยู่ๆนายกกลับกดจิ้มไมค์แล้วพูดถือว่าไม่เคารพกติกา ไม่เคารพข้อบังคับสภา ทั้งที่ประธานมีหน้าที่จัดการประชุมให้เกิดความเรียบร้อย ควรจะเรียกนายกมาตำหนิว่าทำแบบนั้นไม่ได้ นี่คือหน้าที่ของประธาน นายศุภชัยจึงชี้แจงว่าความจริงตนติงนายกไปแล้ว ถ้าตั้งใจฟังตอนที่นายกพูดสวนขึ้นมา ตนก็ติงไปแล้วแต่ตอนนั้นนางอมรัตน์ยังอภิปรายต่อตนจึงปล่อยให้เขาอภิปราย ซึ่งความเป็นจริงตนพยายามยืดหยุ่นกับทุกฝ่าย ขอบคุณนายรังสิมันต์และตนจะทำหน้าที่ให้เข้มแข็งกว่านี้ และถ้าตนเข้มแข็งก็อย่าโวยวาย จากนั้นก็เข้าสู่การอภิปรายต่อไป ปิยบุตรชำแหละ 3 ปัญหารัฐธรรมนูญ 60 ปลุกสังคมร่วมหาฉันทามติ เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม นายปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า และอดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ บรรยายพิเศษออนไลน์ในหัวข้อ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 กับการเมืองไทย จัดโดยสาขารัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา โดยอดีตเลขาพรรคอนาคตใหม่อธิบายว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหาทั้ง 3 มิติ ทั้งที่มา กระบวนการจัดทำ และเนื้อหา ที่ทำให้เกิดปัญหาความชอบธรรมในทางประชาธิปไตย ในด้านที่มารัฐธรรมนูญ 60 เกิดขึ้นมาอย่างสืบเนื่อง ไร้รอยต่อ จากการรัฐประหาร พ.ศ. 2557 แม้ว่าการยึดอำนาจจะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายตามรัฐธรรมนูญและมีความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา 113 แต่สาเหตุที่ผู้ก่อรัฐประหารกล้าทำคือ เมื่อยึดอำนาจเสร็จแล้ว คณะรัฐประหารจะตั้งตนเป็นรัฐาธิปัตย์หรือผู้มีอำนาจสูงสุดแล้วก็นิรโทษกรรมตัวเอง การรัฐประหารจึงกลายเป็นเรื่องที่ไม่มีความผิด เพราะพวกเขายกโทษให้กับตัวเองเป็นที่เรียบร้อย รัฐธรรมนูญ 60 เกิดมาจากตรงนี้ ที่มาจึงไม่ชอบธรรม ในขณะเดียวกัน เขาอาจจะบอกว่า อย่าไปสนใจมากเลย ถึงเขามาโดยไม่ชอบ แต่เขากำลังมาทำสิ่งดีๆให้ประเทศ แม้เขาจะเริ่มต้นด้วยการทำผิดกฎหมาย แต่ขอเวลาอีกหน่อย ดังนั้นจึงต้องมาดูข้อต่อไปนั่นคือ กระบวนการจัดทำ กระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญ 60 เกิดจากการที่รัฐธรรมนูญชั่วคราวปี 57 ซึ่งเป็นฉบับหลังการรัฐประหารได้ออกแบบกระบวนการเอาไว้ ถือเป็นครั้งแรกที่สามารถแก้รัฐธรรมนูญชั่วคราวนี้ได้ตลอดเวลา ในช่วงตอนเริ่มต้น นักกฎหมายของคณะเผด็จการอ้างถึงแม่น้ำ5สาย เพื่อมาออกแบบรัฐธรรมนูญใหม่ผ่านสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือสนช. โดยมีนายบวรศักดิ์ อุวรรณโณ ยกร่าง แต่พอนำเข้าสู่สนช.ท้ายที่สุดก็ไม่เอา จึงตกไปทั้งฉบับ คสช.ก็เลยได้อยู่ต่อ แล้วก็ตั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญชุดใหม่อีก คือชุดของนายมีชัยฤชุพันธุ์ โดยที่กระบวนการร่างแทบไม่มีประชาชนอยู่ในนั้น เพราะทิศทางถูกบังคับไปตามรัฐธรรมนูญ 57 วางเอาไว้ แล้วค่อยไปแต่งหน้าทาปากให้ชอบธรรมมากขึ้น ผ่านการลงประชามติ หากไปดูกระบวนการก็จะพบว่าไม่ใช่การประชามติที่ได้มาตรฐานตามแบบประชาธิปไตย เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นภายใต้การควบคุมของคสช.เห็นชัดเจนว่าฝ่ายไม่รับร่างรัฐธรรมนูญไม่มีเสรีภาพ ในการรณรงค์ หลายคนโดนคดี หลายคนยังต้องขึ้นโรงขึ้นศาล จนถึงตอนนี้ เป็นการชงกันเอง กินกันเอง ว่ายเวียนกันอยู่ในคสช.กับพวก จนออกมาเป็นรัฐธรรมนูญ 60 ส่วนในด้านเนื้อหากระบวนการที่ทำให้คสช.สืบทอดอำนาจทำได้สำเร็จ คือลดทอนอำนาจที่มาจากการเลือกตั้ง ลดทอนอำนาจประชาชน แล้วเพิ่มอำนาจองค์กรอื่นที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนเข้าไป สุดท้ายก็ไม่สามารถสร้างความสมานฉันท์ แก้ไขวิกฤตการณ์ทางการเมืองได้ ลักษณะ ของรัฐธรรมนูญ 60 เป็น อัปปลักษณะใหญ่ๆ 3 เรื่องคือ 1. เป็นเครื่องมือสืบทอดอำนาจ คสช. 2. เป็นเครื่องมือทำให้การรัฐประหารถูกต้องตามรัฐธรรมนูญตลอดกาล และ 3 คือการพาสังคมการเมืองไทยให้ย้อนกลับไปเป็นแบบสมัย พ.ศ. 2521 โดยตลอด 6 ปีของคสช.พวกเขามองรัฐธรรมนูญในฐานะเป็นเครื่องมือหรืออาวุธในการใช้อำนาจเท่านั้น ไม่เคยมองในแง่ความคิดหรือเป็นคุณค่าที่ต้องยึดถือร่วมกัน ถ้าเป็นประโยชน์ก็หยิบมาอ้าง ถ้าต้องการทำให้อะไรถูกก็บรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญเช่น ประกาศคำสั่งต่างๆ แต่เมื่อประชาชนบอกว่าคสช.ทำผิดรัฐธรรมนูญละเมิดสิทธิเสรีภาพ ไม่เคารพประชาชน ก็จะอ้างเรื่องอื่นๆ เช่น เรื่องการห้ามชุมนุมจะบอกว่ารัฐธรรมนูญให้สิทธิไว้ก็จริงแต่ต้องไปดูกฎหมายอื่นด้วย ดังนั้นจึงมีความหยอกย้อนกัน เลขาธิการคณะก้าวหน้าระบุเพิ่มเติมว่าเรื่องสำคัญที่สุดในบริบทปัจจุบันคือต้องหาฉันทามติร่วมกันของสังคมไทยให้ได้ ที่ผ่านมาเราใช้เวลามามากกว่าทศวรรษแล้ว แต่ยังหาฉันทามติไม่เจอ ครั้งสุดท้ายคือรัฐธรรมนูญ 40 สังคมไทยบอกว่าไม่เอาแล้วกับรัฐบาลทหาร มีทหารเป็นนายก ไม่เอาแล้วรัฐบาลไม่มีเสถียรภาพ ตั้งๆยุบๆ แต่ส่งต่อนโยบายไม่ได้ ไม่เอาแล้วกับการที่ประชาชนไม่มีสิทธิเสรีภาพ เพียงแต่ว่าหลังจากนั้นประชาชนได้เสียความเชื่อมั่นไป จนบางพวกจึงไปเรียกร้องให้มีการยึดอำนาจ ซึ่งวันนี้ก็ยังทำผิดกันอยู่แบบนี้ อยู่แทนที่จะไปนั่งคุยกันใหม่ว่าฉันทามติร่วมกันคืออะไร อย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่ารัฐธรรมนูญ 40 เมื่อใช้ไปสักพักแล้ว มีปัญหาจริง มีการครอบงำสวและองค์กรอิสระจริง แต่หลังการยึดอำนาจกลับกลายเป็นการยิ่งกว่าครอบงำเสียอีก ไม่ได้แก้ปัญหาอะไร ทางออกเดียวคือ ต้องหาฉันทามติเพื่อเป็นทางออกร่วมกันให้ได้ ถ้าคนรู้สึกว่ารัฐธรรมนูญเป็นของฉัน ฉันมีส่วนร่วมปกป้อง เขาก็จะหวงแหนรัฐธรรมนูญขึ้นมา จังหวะก้าวธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจกับวิบากกรรมในทางการเมือง ทำไมคณะก้าวหน้าจึงประกาศเดินหน้าในเรื่องของการเลือกตั้งระดับท้องถิ่น ทั้งๆที่ปี่กลองยังไม่ได้เริ่มต้น กระทรวงมหาดไทยก็ยังนิ่งเฉย ไม่ขยับขับเคลื่อน มีเพียงแต่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เท่านั้น ที่เผยให้เห็นในเรื่องของงบประมาณที่ตั้งไว้ตั้งแต่พรบงบประมาณพ.ศ. 2563 และในร่างพรบงบประมาณพ.ศ. 2564 มีเพียงคำสัญญาที่แทบจะเชื่อมั่นไม่ได้เลย จากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าจะมีการเลือกตั้งภายในปี 2563 แน่นอน ทำท่าว่าอาจจะเหมือนบทเพลงที่เคยกระหึ่มเมื่อปี 2557 นั่นก็คือบทเพลงที่ว่าเราจะทำตามสัญญาเพียงแต่ขอเวลาอีกไม่นาน คำมั่นเมื่อปี 2557 กว่าจะได้เลือกตั้งก็ปี 2562 แล้วคำมั่นจากปากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าจะมีการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นในปี 2563 จะเชื่อได้เพียงใด กระนั้นคณะก้าวหน้าก็ยังประกาศเดินหน้าเต็มที่ คำประกาศของคณะก้าวหน้ามิได้ดำเนินไปอย่างเลื่อนลอย ตรงกันข้าม ไม่ว่านายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ไม่ว่านายปิยบุตรแสงกนกกุล ไม่ว่านางสาวพนิกาวานิช ล้วนเคลื่อนไหว เห็นได้จากการเดินสายไปทางภาคอีสาน เห็นได้จากการเดินสายไปยังภาคใต้ ขับเคลื่อนถึงขั้นเปิดสำนักงานสาขาคณะก้าวหน้าขึ้น ขับเคลื่อนถึงขั้นวางเป้าหมายเอาไว้ถึง 7,000 กว่าเป้าหมายในขอบเขตทั่วประเทศ ทั้งๆที่ไม่ว่านายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ไม่ว่านายปิยบุตรแสงกนกกุล ไม่ว่านางสาวพนิกาวานิช ล้วนอยู่ในสถานะถูกตัดสิทธิ์ในทางการเมืองเป็นเวลา 10 ปี ทั้งๆที่ไม่ว่านายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ไม่ว่านายปิยบุตรแสงกนกกุล ไม่ว่านางสาวพนิกาวานิช ล้วนมากด้วยคดีความ จะไม่ดำเนินไปในลักษณะเตี้ยอุ้มค่อมแล้วหรือ สิ่งที่น่าติดตามเป็นอย่างมากก็คือ ภายหลังคำประกาศไม่ว่าจะจากนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ไม่ว่าจะนายปิยบุตรแสงกนกกุล ไม่ว่านางสาวพนิกาวานิชดังก้อง จะมีใครในกลุ่มนักร้องนำประเด็นการแสดงบทบาททางการเมืองไปร้องเรียนต่อกต.และต่อศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ จะมีการเร่งรัดและขยายผลในทางคดีความอย่างไร เพราะทั้งหมดนี้ล้วนเป็นวิบากกรรมในทางการเมืองที่ฝ่ายตรงกันข้าม สามารถหยิบฉวยมาเล่นงานได้ตลอดเวลา